วันนี้มีเคล็ดลับอะไรดีๆ มาบอกเพื่อนๆ ตอนนี้มะกรูดที่บ้านเยอะมากๆ พามาทำน้ำยาอเนกประสงค์จากผิวมะกรูดนะคะ อุปกรณ์มีแค่ขวดน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู แล้วก็มะกรูดสดๆ นะคะ เราก็จะมาปอกเอาแค่ผิวมะกรูดนะคะ ปอกไปเรื่อยๆ ค่ะเพื่อนๆ น้ำยาอเนกประสงค์ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ สามารถใช้สมตอนที่เราซักผ้า ผ้าก็จะหอม นุ่ม ผสมน้ำถูพื้น พื้นสะอาด กลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะคะ จากกลิ่นมะกรูดนั่นเอง หรือเป็นน้ำยาเช็ดทำความสะอาดตามห้องน้ำ ฝาผนังห้องน้ำหรือห้องครัว ก๊อกน้ำ ได้หมดเลยนะคะทุกคน นี่ถ้าเราหั่นเสร็จแล้ว ก็แค่นำเปลือกมะกรูดนะคะ ยัดลงไปในขวดน้ำนะคะ อัตราส่วนการผสมก็ประมาณ 5-6 ลูกนะคะ ต่อน้ำส้ม 1 ขวด หรือว่าถ้าใครมีเปลือกมะกรูดเยอะเหมือนเรานะคะ ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้เราก็ใส่ไปตามชอบเลย เพราะว่าเราคิดว่ายิ่งใส่เยอะ ยิ่งจะได้กลิ่นหอมจากมะกรูดเยอะๆ เพราะว่าเราเป็นคนชอบมากๆ เลย กลิ่นมะกรูดนะคะ เราใส่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณ 1-2 วันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมากรองเอาแค่น้ำเก็บไว้นะคะ เอาไว้ผสม เอาไปเป็นน้ำยาอเนกประสงค์อย่างที่เราบอกนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย บ้านใครมีมะกรูดเยอะแล้วก็ใช้ไม่ทัน หรือไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากๆ เลย